เดี๋ยวเพื่อนนี่นะฮะก็โอ้ยเหี้ย โอเคอันนี้ค่อนข้างที่จะพอใจมากๆเลย สวัสดีครับผมเอกคนหลงกล้องนะฮะวันนี้นะครับจะมาถ่ายสินค้านะฮะนี่ก็คือฉากที่ผมเซตไว้เรียบร้อยนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาถ่ายลูกไหนนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ลูกไหนเนี่ยผมได้มาจากเพื่อนที่ทำ YouTube นะฮะนั่นก็คือ Mountain Boy เต๋านะฮะก็ให้ไปสั่งซื้อได้ที่ Mountain Boy เต๋านะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแค่โลละหกสิบห้าบาทเองครับเราจำเป็นต้องไปจัดองค์ประกอบภาพของเรานะฮะโอเคโอเคนะฮะตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนไปถ่ายมือถือนะฮะเพราะว่ากล้องเนี่ยเราเอามาใช้ถ่ายตรงนี้แล้วนะฮะก็คือ prop ของเรานะฮะ ให้ให้เต๋าส่งมานะฮะโอเคมันรู้สึกเหี่ยวๆยังไงไม่รู้นะ โอเคครับเพื่อนๆนี่นะฮะก็โอ้ยเหี้ย โอเคเดี๋ยวเราจะเพิ่มความแพงให้มันนะเดี๋ยวมันฉีดน้ำนะฮะเราจะฉีดน้ำนะฮะนี่ฮะดูตรงนี้ นี่นะครับเพื่อนๆผมจะฉีดน้ำเข้าไป โอเคนะฮะนี่ก็คือการตั้งค่าของผมนะเพื่อนๆอ่าตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็คือ ไอ เอส โอ นะฮะผมจะตั้งไว้ประมาณแปดร้อยนะฮะเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกจริงๆนะฮะแสงมันไม่พอนะแล้วก็รูรับแสงก็ประมาณ สองจุดแปด ก็ได้นะฮะแล้วก็ shutter speed นะฮะ shutter speed เนี่ยเราจะเอาประมาณห้าสิบถ้าผมใช้แฟลชนี้นะแฟลชนี้นะผม ก็ผมจะใช้หนึ่ง หนึ่งต่อสิบหกนะฮะเดี๋ยวอันนี้เนี่ยน่าจะแสงเยอะไปเราจะลดอ่า ไอ เอส โอ ลงประมาณสองร้อยประมาณนี้เราจะลองถ่ายดูนะฮะ โอเคอันนี้ค่อนข้างที่จะพอใจมากๆเลย ครับผมก็เพื่อนๆครับตอนนี้ก็เราก็ได้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะกินลูกไหนนะฮะนี่ครับผมข้างในเนี่ยแดงๆนะฮะก็ให้สั่งได้ที่ Mountain Boy เต๋านะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะครับนี่ครับผมถ้าใครสนใจกรอบรูปนะฮะก็สามารถที่จะสั่งได้นะครับผมก็มีขายอยู่เช่นกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้บ๊ายบายครับผม